เซนคอสโม Dark Cosmo Ultra Cosmo Hyper Cosmo อามาเกดอน Blue Ranger Red Ranger Green Ranger ก่อกำเนิดกลายเป็นขบวนการ ห้า สี ไม่ใช่ ห้า สีแล้วสิ เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat นะสำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารู้จักกับขบวนการนกกระเรียนเฮนไตนะ เอ๊ะ ออกเสียงถูกเปล่าวะ ขบวนการนกกระเรียนเฮนไตเนี่ยบอกเลยว่ามีหลายตัวนะ เรามาทำความรู้จักกันที่ตัวแรกเลย Armageddon King of แองมา ตอนนี้ผมเคยรีวิวแบบเดียวๆไปแล้ว วันนี้จะมารีวิวแบบซุกี้หม้อรวมนะ จับนกกระเรียนทุกตัวเนี่ย มาอยู่ในหม้อเดียวกันเลย ตัวนี้จะมี target คือทั้งหมดตี freeze ตี slow ตี knockback ตีคำสาป เสริมแกร่งไม่โดน freeze ไม่โดน knockback ไม่โดนคำสาป ตี area ตีไกล ตีคอรัสซัสเผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปนกกระเรียนนะ ผมขอรีวิวตัวนี้ซ้ำแล้วกันนะ จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ย วิ่งมาอย่างเร็วนะ แล้วก็มี skill เสริมแกร่งด้วยต่อยไปดอกเดียวเท่านั้นนะ ป้อมถึงกับแตกกระจุย ตัวต่อมาเซนคอสโมนะสำหรับตัวนี้เนี่ยราคาถูกมาก หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้ชาร์จพลังนานเหมือนกันนะ และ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 ต่อยไปตูม มาไม่ตายกระจอกกีกี้เหลือเกิน ตัวนี้จะมี target คือทั้งหมดตี freeze ตี knockback ตีคำสาปตี critical ไม่โดน freeze ไม่โดน knockback ไม่โดนคำสาปตี area ตีคอรัสซัสนะ โอเค ชาร์จพลังดาวดาวอะไรก็ไม่รู้ ดาวหงดาวห่าน ดาวบ้าดาวบออะไรก็ไม่รู้นะ เอาแหละ ผมก็จะปล่อยเซนคอสโมมารัวๆนะ เป็นยังไงอะฝูงเอเลี่ยนแล้วยังไงเจอพลังนักบุญศักดิ์สิทธิ์เข้าไป มันช่างสะอาดเอี่ยมอ่องอย่างกับไฮเตอร์ ดูสิเอเลี่ยนถึงกับกับสวรรค์นะ เอ๊ะ เอเลี่ยนนี่เขาเชื่อเรื่องสวรรค์นรกหรือเปล่า หรือมีแค่คนไทยเท่านั้นที่เชื่ออะไรแบบนี้ไม่สิ หรือมีแค่ชาวโลกเท่านั้นที่เชื่ออะไรแบบนี้แล้วดูต่อยพลังตูมตามนะ การต่อยพลังของเซนคอสโมนั้น จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ บ้าบอเหลือเกิน ชาร์จพลังแล้วต่อยไปเรียบร้อย Victory ตัวต่อมา Dark Cosmo สำหรับตัวนี้นั้นก็จะดำทะมึนเลย นี่มันจะต้องเถื่อนแน่นอนเมื่อมีสีดำแล้วดูสิ ชาร์จพลังเป็นออร่านะ ออร่าความชั่วมันเอ่อล้น แต่ว่าโดโดแม่งชั่วกว่านะ เพราะว่าโดโดนั้นสีดำสวยกว่าเยอะเลย แต่ว่า Dark Cosmo นั้นสีดำแบบหยาบๆไม่สุภาพนะเรา
ดอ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 มึงพูดอะไรของมึงวะโนต
กูก็พูดไปเรื่อยเนาะ Dark Cosmo นั้นมี target คือทั้งหมดตี freeze ตี knockback ตีคำสาปตี wave ด้วย ฮัลโหลไหนละ wave แล้วก็ไม่โดน freeze ไม่โดน knockback ไม่โดนคำสาปตี area ตีคอรัสซัสนะ อ่ะ มาส่ง Dark Cosmo มารัวๆแล้วดูสิ นั่นมันดาวห่านสีดำนี่นะ โอเค จังหวะนี้เปิด speed ไปหนึ่งทีนะ อ่ะ เจอแมวอีสีดำด้วยบ้านะ มาดูซิว่าความมืดของใครจะเลวร้ายยิ่งกว่า ความมืดของใครจะทมิฬกว่ากันนะซึ่งในจังหวะนี้ผมเห็นแต่ก้อนขมุกขมัวสีดำมันยืนอยู่แถวหน้าบ้านผมแล้วดูสิจังหวะนี้แมวนกกระเรียนสีมืดนะสีมืดมันเป็นยังไงสีทมิฬนะต่อยแมวอีไปรัวๆแล้วแมวอีก็แตกไปเรียบร้อยนะเอาแล้วทำไมไม่ต่อยบ้านเขาอะเอา โอเค ตัวต่อมาเลยก็คือนกกระเรียนที่มีต้นแบบมาจากเวอร์ชั่นปกตินะแต่ว่า skill นั้นไม่ปกติเพราะว่าเวอร์ชั่นนี้ จะมี target คือทั้งหมด ตี freeze ตี knockback ตีคำสาปเจาะโล่เจาะ barrier บ้าบอไม่โดน freeze ไม่โดน knockback ไม่โดนคำสาปตี area ตีไกลตีคอลัสซัดนะละบ้าน่ะนกกระเรียนตัวนี้เหมือนว่าจะชนะอีกแล้วนะเนี่ยนีโอไปหนึ่งทีแล้วเปิด speed ไปครับผม ราคา สามพัน เท่านั้น ไอหมูแดงตัวนี้จะต้องอร่อยอร่อยอย่างแน่นอนมั่นใจในผมศรัทธาในฝีมือการทำอาหารของผมนะโอ้มาแล้วนะบอสประจำด่านนี้นั่นก็คือไอตัวตัวเนี้ยตัวอะไรวะสมเสร็จ เรียบร้อยมันคือสมเสร็จเหรอไม่รู้อะพูดมั่วไปเรื่อย Hyper Cosmo มี target คือทั้งหมด สำหรับตัวนี้จะตี freeze ตี knockback ตีคำสาปตีป่าเถื่อนตี Surge โอ้โห พูดถึง Surge Surge ก็มาแล้วป่าเถื่อนก็ติดไม่โดน freeze ไม่โดน knockback ไม่โดนคำสาปตี area ตีไกลตีคอรัสซัดนะเอามาดูซิว่าตัวเดียวจะไหวไหม เพราะว่าตัวนี้มันคือระดับ hyper ซึ่ง ไม่น่าจะไหวว่ะเฮ้ยเร็วเออ โอ้โหสุดยอดอ่ะนี่มันติด Surge กับโอ้โหนี่มันติด Surge กับป่าเถื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไงวะตัวนี้น่าจะเถื่อนสุดแล้วมั้งสมแล้วจริงๆที่เขาเป็นระดับ hyper บูเลนเจอร์หนึ่งในขบวนการเฮนไต
เออนุชไม่ใช่แล้วมึงออกเสียงผิดนะนุช
ฉันน่ะฟังมาเป็นร้อยๆรอบแล้วฉันจะออกเสียงผิดได้อย่างไร หรือว่าผมดูผิดที่วะ เอ๊ะยังไงสำหรับบูเฮนไตเอ้ยบูเลนเจอร์เนี่ยจะมี target คือทั้งหมดตี freeze ตี knockback ตี warp เอาจริงดิ warp ได้ด้วยเหรอเฮ้ยถ้างั้นโคตรเถื่อนเลยอะตีคำสาปตี wave ไม่โดน freeze ไม่โดน knockback ไม่โดนคำสาปตี area ตีคอรัสซัสแล้วทีนี้เมื่อไหร่ศัตรูจะตายวะเฮ้ย เฮ้ยยังไง บูเฮนไตนายจะทำให้ฉันชนะได้ไหมฉันไม่เข้าใจ skill นาย นายจะตี warp ไปเพื่ออะไร อ๋อหรือว่าแบบให้บูเฮนไตเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ให้บูคอสโมเนี่ย warp ศัตรูไปเว้ยแล้วเราก็ส่งตัวอื่นเนี่ยไปตีบ้านมันเออน่าจะอย่างนั้น Red Ranger สำหรับตัวนี้นั้นก็จะมี target ทั้งหมดนะแล้วก็ตัวนี้นั้นก็จะชาร์จพลังนานเหลือเกินอย่าบอกว่าจะแพ้กระรอกนะเฮ้ยเออกระรอกตายอ่ะจะพูดว่ากระรอกตายยกฝูงก็ไม่ได้เอ้า แล้วนี่แกจะ warp กันไปถึงเมื่อไหร่ สำหรับตัวนี้จะมี skill freeze knockback ตี warp แล้วก็ตีคำสาปจะมี skill ตี wave ไม่โดน freeze ไม่โดน knockback ไม่โดนคำสาปตี area ตี Colossus นะดูสิยังเถื่อนนะ Red Ranger ไอ้อะไรวะเนี่ยจะ warp กูไปถึงเมื่อไหร่ Victory อย่างไว Green Ranger ตัวนี้จะมี target คือทั้งหมดตี freeze ตี knockback ตี warp ตีคำสาปตี wave ไม่โดน freeze ไม่โดน knockback ไม่โดนคำสาปตี area และก็ตี Colossus นะสรุปแล้วมีนกกระเรียนถึงแปดตัว บ้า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 นะ
Oh yes, yes. Yes, yes, yes.
ทำไมไม่เอาให้ครบสิบไปเลยและในด่านนี้นั้นผมก็เจอเข้ากับ อะไรวะ <laughs> ศัตรูแม่งโดน warp ไปรัวๆ Green Ranger นี่มันช่างเถื่อนเหลือเกิน Green Red Blue skill จะค่อนข้างที่จะเหมือนกันน่าจะใช่มั้งนะ อันนี้ดูแบบเร็วๆใช่แหละใช่ใช่ใช่เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเติบโตมาจากขบวนการเฮนไตมาด้วยกันเว้ย มันก็เลยจะแบบมี skill มีทักษะคล้ายๆกัน
เออมนุษย์ฉันว่าไม่ใช่แล้วนะไปฝึกการออกเสียงมาใหม่นะนุช
เอาแหละ Green Ranger ฉัน ยังพูดไม่จบเลยทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าบาฮามุดสายลุงตัวที่ว่ากันว่าเถื่อนที่สุดแล้วผมเป็นคนคาดเดาเอาเองว่าบาฮามุดสายลุงน่าจะเถื่อนสุดแล้วเมื่อมาเจอเขากับนกกระเรียน เอ้า เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ขนาดนกกระเรียนที่แบบผมว่าเถื่อนแล้วนะ เจอบาฮามุดตบ wave ตบ Surge เข้าไปจบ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 สู้ไม่ได้เลย บาฮามุดสายลุงแม่งตัวเถื่อนจริงในรอบนี้ผมใส่ ซี พี ยู มาให้ ซี พี ยู เนี่ยช่วยกด เอา เป็นไงเอา หลุดเดียวเข้าไปตัวเดียวนะชนะเลยฝูงนกกระเรียนปะทะฝูงเป็ดมาดูซิว่าฝูงนกกระเรียนหรือว่าฝูงเป็ดใครจะชนะนะจังหวะนี้นกกระเรียนมากันให้แบบบึบบับบึบบับนะมาดูซิว่าพลังตีพ่อตีแม่และพลังฝูงนกกระเรียนใครจะเป็นฝ่ายชนะนะซึ่งในจังหวะนี้นั้นฝูงนกกระเรียนก็ดันขึ้นหน้าไปแล้ว ส่วนฝูงเป็ดนั้นก็ยันอยู่แถวหน้าบ้านเขานะและในทรงนี้นั้นผมเดาว่าฝูงนกกระเรียนน่าจะแพ้เพราะว่าพลังตีพ่อตีแม่เชียนกว่าเยอะเลยหรือว่าจะสูสี แต่ว่าเป็ดมันก็มาเรื่อยๆนะ ส่วนนกกระเรียนผมก็มาเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเริ่มไม่สูสีแล้วนะตอนนี้ฝูงเป็ดเนี่ยก็เริ่มดันจากบ้านมันเนี่ยมาจนประมาณแบบเกือบกลางแมปละถ้าท่านนกกระเรียนยังไม่เอาจริงนะผมบอกเลยแพ้แพ้แน่นอนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยบ้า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 นะ พลังตีพ่อตีแม่แม่งเถื่อนกว่าเยอะเลยไม่ไม่นะ
ส่วนบุญส่วนกุศลอยู่ไหน ส่งส่วนบุญมาเดี๋ยวนี้นะ แล้วฉันจะได้ไปผุดไปเกิดสักที ฉันไม่อยากจะเป็นเปรตอย่างนี้
โถไอ้เจ้าพวกแมวเป็ดถ้าแกไม่สวบแขนพ่อแม่นะแกก็ไม่ต้องมาเป็นเป็ดอย่างนี้หรอก
เหมียวเหมียวผิดไปแล้วเกิดชาติหน้าฉันใดเหมียวเหมียวจะไม่สวบพ่อสวบแม่
โหเป็นแมวที่ดีขอให้แกไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม